สวัสดีครับ ผมศักดาอาชาวิลาวันครับ วันนี้พามาเยี่ยมชมแปลงนาของพี่จันยาสมรูป พี่เอื้อย ที่เปิดใจมาใช้ผลิตภัณฑ์ ของบริษัท PU Network 3 เกอของเรานะครับ เทนเดอร์ กิ่งทองใบหยก ขั้นตอนแรก ในการทำนาของพี่จันยาหรือพี่เอื้อย ได้นำเทนเดอร์ มาหมัก ต่อสั่งข้าว ข้าวดีดข้าวเด้ง และหญ้าในแปลงนา หมักได้ประมาณ 7-10 วัน ได้ทำการปั่น และ ย่ำรูปเทือก หลังจากนั้น ได้ทำการหว่านข้าว แล้วได้ประมาณ 20 วัน ได้ทำการ ใส่แร่ภูเขาไฟใบหยก ผสม ยูเรียในอัตรา 5:1 พอใส่ได้ประมาณ 1 อาทิตย์ ได้ทำการฉีด กิ่งทองนาโนเอนไซม์ พอได้ข้าว 1 เดือน จะเป็นสภาพแบบนี้ครับ สวยงามมาก สวยจริงๆครับ โอ้โห สุดยอดมากเลยครับ เสมอกัน ทั้งผืนนาเลย สุดยอด สวัสดีครับ